ทุกคนวันนี้เราขี้เกียจเล่น Free Fire ก็เลยมาเล่น Blox Fruits แทน แต่เราไม่ได้ถ่ายตอนเริ่มนะเพราะว่าเรายังเล่นไม่เป็นเลยแต่ตอนนี้เรามาถ่ายตอนเล่นเป็นเลยมา ก็ อันนี้เราทำเองเลยนะ
มาแล้วลูกชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ใช่ไหม
ชื่อเราเดี๋ยว
พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา
นั่นเองทุกคนเดี๋ยว เขียนตอนท้ายนะทุกคน เราฟาร์มกันเลย
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
โอเคหลังจากที่เราได้ฟาร์มนะ ฟาร์มอยู่ไหม ฟาร์มถูกไหมเนี่ยน่าจะถูกนะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
โอเคหลังจากที่เราได้ฟาร์มนะเพราะว่าตอนนี้เราใช้บนแสงแล้ว
โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
skill มันก็เต็มแล้วด้วย โอ้ยคันหลัง โอเคมา
ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัยคือพ่อไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกลแต่พ่อไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย
เราก็เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ามาอย่าเพิ่งมา นี่ตัวนี้ก่อนโอเค ฟัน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 ไปเลยฟันไปเลย ไม่ ดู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  คนเทพๆเขาฟันกันแบบนี้เออ ไม่
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ฟันฟันไป ฟันไปฟัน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 เลยนี่
โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
มี part สองกันนะทุกคนเดี๋ยว เอานี้ part หนึ่งอะไป
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
ฟันไปเลยโอ้ โหฟาร์มดีมากเลยดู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  อาจจะไม่มีเสียงนะเพราะว่านี่ Blox Fruits มันก็เลยไม่มีเสียง
ชุดโกโกวา
เดี๋ยวมันก็ไม่มีเสียงอยู่แล้ว
โกโกวา
Blox Fruits อะ
โกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวา
นั่นแหละแล้วก็เราก็ไม่มีเพลงด้วย
โกโกวา
ไม่รู้จะใส่เพลงอะไรอะ
โกโกวาชุดโกโกวา
ดีทุกคน
ชุดโกโกวา
เฮ้
โกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวา
เฮ้ เฮ้ โอ้โอ้ damage 900แล้วทุกคนลองดู
โกโกวา โกโกวาชุดโกโกวา
เห็นไหมสีม่วงๆนั่นอะ damage 10,000แล้วทุกคนเห็นไหม อ้าว ทุกคนเลย เจ็บคอ เดี๋ยวมันก็ต้องมี part หน้าอีกทุกคนแต่เราไม่ได้ถ่าย
โกโกวาคิมิซึนี่ดา
เราปิดคลิปซะก่อน part สองเราก็จะ part สองเราไม่บอกหรอกเราปิดคลิป
ยกโทษให้พ่อได้ไหมลูกเดี๋ยวพ่อจะซื้อชุดโกโกวาโกซึคิมิซึนิดาให้นะลูกนะ
แป๊บเดียวเราก็ปิดคลิปแล้ว part สอง อย่าลืมไปดู part สองกันด้วย อันนี้ part หนึ่งนะไม่ได้เล่นแบบ 24 ชั่วโมงนะเล่นแค่แบบ
ได้ค่ะแต่คุณพ่อต้องซื้อชุดโกโกวาโกซึคิเมสึนิดาให้หนูนะคะ
แป๊บเดียวเองอะ ดูกันไหม ดูกันใช่ไหมทุกคนว่าเราเล่นแป๊บเดียว เล่นแป๊บเดียวนี่ไง8 นาทีถูกต้องเลย คลิปนี้ถ้าใครไม่ดูก็ไม่เป็นไร ก็เพราะว่าที่เราทำเองเลยสาทำเองใน Blox Fruits เลยนะ
มาแล้วลูกชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ใช่ไหม
แต่ บางทีก็ไม่มีใครดูเลย โอ้โหปวดหัวจังเลย
พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา
ทุกคนต้องดูคลิปนี้เข้าใจไหม ถ้าไม่ดูก็จะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ ก็จะทุกคนก็จะไม่ดังเหมือนเรานั่นแหละ ทุกคนต้องกดไลค์ให้คลิปนี้แล้วก็กดติดตาม
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
คน โอเคทุกคนเราต้องฟัน ฟัน ฟัน ฟันไม่โดน
ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเยชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหน
ตายไป อีกสองตัวงั้นเหรอ ตายไปพร้อมกันนี่แหละ ไอ้ skill ยู
ลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัยคือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกลแต่พอไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย
อีกตัวนึงไม่ตาย ตายสิ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่เริ่มเตะกว่า เอา
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
อัปเกรดอะไรดีโอเคอันนี้
โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
แล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะเราขอเงียบนะทุกคน เพราะว่าเวลาเราพูดเนี่ยโคตรเหนื่อยเลย
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนู
โอเคทุกคนคลิปนี้เราใช้เพลง Are You OK ดีกว่า
อยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
ให้ ไม่ต้องเดือดนะทุกคนนะ โอ้โหเพลงโกโกวาคิมิซึมีดา
ชุดโกโกวา โกโกวา
หยุดพูดดีกว่าไม่เป็นไร
โกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวา
เราต้องหยุดพูด
โกโกวา
เข้าใจไหมทุกคนว่าเราต้องหยุดพูดเข้าใจไหม
โกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวา
ถ้าทุกคนบอกว่าไม่ให้เราหยุดพูดก็ไม่เป็นไรแต่เราจะหยุดพูดเข้าใจไหม
โกโกวา โกโกวาชุดโกโกวา ชุดโกโกวา
พูดต่อดีกว่าไม่อยากหยุดพูด
โกโกวาโกโกวาชุดโกโกวา
แต่เพลงโกโกวาก็จบมาสักวันหยุดพูด โกโกวาคิมิซึมีดา
โกโกวาคิมิซึนี่ดา
อีที่ฟันไม่รู้อย่าพูดที่ชุดโกโกวาโกเซคิมิได้นะลูกนะ
ยกโทษให้พ่อได้ไหมลูกเดี๋ยวพ่อจะซื้อชุดโกโกวาโกซึคิมิซึนิดาให้นะลูกนะ
วัด พูดอะไรไปวะช่างมันละกันโกโกวา
ได้ค่ะแต่คุณพ่อต้องซื้อชุดโกโกวาโกซึคิมิซึนิดะให้หนูนะคะ
ก็คือมีมนต์แสงไว้ทุกคนได้ เราต้องการแค่ผลมังกรก้อนทองแต่มันไม่เกี่ยวกันเลยเอาใครฆ่าเราวะตายวะ จะพิมพ์อะไรดี พิมพ์คำนี้แล้วกันภาษาอังกฤษแง่แง่ พิมพ์ไปเล่น
มาแล้วลูกชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ใช่ไหม
ใครอ่านไม่ออกก็ช่างมันไป อ่านไม่ออกบอกให้
พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นทุกคนเราไม่ได้ว่าทุกคนนะแต่ทุกคนลองเรียนภาษาอังกฤษดูจะอ่านออกแต่อันนี้เราอ่านออก
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
แล้วก็เลยพิมพ์ไปมีคนบอกว่า sorry ที่แปลว่าขอโทษ แต่เขาอยู่ไหนวะช่างมันแล้วกันลงไปดีกว่าโอ้ยแมวมาบัง
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
โกโกวาคิมิซีมีดาตอนนี้ถ่ายมา 5 นาทีแล้ว
ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเยชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหน
ยังไม่จบคลิปเลย เพลงโกโกวาอันนี้เราตัดเองนะ
ลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัยคือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกล
นั่นถามเพราะความสงสัยคือผมไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกลแต่เราร้องเพลงทำไมไม่
แต่พอไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไง ใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย
แม่ไปเอามาจากวัดอีกแล้วแน่เลย
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่เราร้องเพลงทำไมไม่รู้
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่เราร้องเพลงทำไมไม่
ชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวา
มันต้องจบคลิปแล้วยังเหนื่อยกับการพูดแล้ว
โกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวา โกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวา
ให้เพลงมันพูดไปแล้วทุกคนนะนะ
โกโกวาชุดโกโกวา โกโกวาคิมิซึนิดา ยกโทษให้พ่อได้ไหมลูก เดี๋ยวพ่อจะซื้อชุดโกโกวาโกซึคิมิซึนิดาให้นะลูกนะ
ได้ค่ะ แต่คุณพ่อต้องซื้อชุดโกโกวาโกซึคิมิสึนิดาให้หนูนะคะ
เดี๋ยวทุกคนเพลงโกโกวาหายตัดต่อแป๊บ
มาแล้วลูกชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ใช่ไหม พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา ลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเยชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัยคือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกลแต่พอไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย
พ่อไปเอามาจากวัด
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนิดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่